สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปุ้ยค่ะ มาปรับเครื่องมือก็เปลี่ยนยางใส่เชน
เป็นไงบ้างคะ
ก็ตึงๆนิดนึง ฟันข้างหน้ามันซ้อนกัน แล้วก็ข้างหลังมันไม่ ข้างล่างไม่เรียง เข้าเดือนที่ห้าแล้วค่ะ
ผลเป็นไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่แล้วก็แบบฟันหน้าก็เริ่มเรียงแล้วค่ะ ทางไลน์ค่ะ หนูยิง add ไลน์แล้วก็นัดกับแอดมินมา ก็บริการดีค่ะ ใจดี <laughs> บริการดี เร็วด้วย
แล้ว คุณหมอเป็นไงบ้าง
คุณหมอก็เป็นกันเองดีค่ะ ก็แนะนำตามความเป็นจริง เพราะเราก็ทำอยู่มันได้ผลจริงๆ ดีนะคะ โดยรวมก็ดีดีมาก